เดี๋ยวต้องไปฟังละ
ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับวง พาวเวอร์แพท ครับที่ล่าสุดก็พร้อมหน้าพร้อมตากลับมารวมตัวกันในรอบ 20 ปี พร้อมกับเปิดตัวซิงเกิลใหม่นะครับต้องคำสาปแล้วก็ MV ครั้งแรกเลยทีเดียว ซึ่งทั้งวงเผยว่าตื้นตันครับที่แฟนคลับให้การตอบรับอย่างอบอุ่น หลังกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบ 20 ปี รู้สึกว่าเหมือนได้ย้อนวัยนะฮะ
ครับ
ซึ่งคุณแพทครับก็ถึงกับน้ำตาซึมตอนเปิด MV เพลงต้องคำสาปครั้งแรกร่วมกับแฟนคลับครับ เพราะว่าถือเป็นการถ่ายทอดจากชีวิตจริง เล่าเรื่องราวในเรือนจำนั่นเองนะฮะ ก็ไม่คาดหวังยอดวิว แค่ได้ทำเพลงก็เกินหวังที่คาดเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เปรยว่าคิวงานแน่นเลยนะครับตอนนี้ ยันว่าค่าตัวยังเรทปกติอยู่ แล้วก็โฟกัสการเล่นดนตรีเป็นหลักครับ
มันเต็มอิ่มมันมีความสุขมันตื้นตันมันโอ้โหหลากหลายอารมณ์มากครับวันนี้มันเหมือนภาพความฝันนะครับ ที่เราฝันมาตลอด 20 ปีแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ทุกๆคนมาร่วมบรรยากาศด้วยกันมันเป็นอะไรที่พิเศษสุดจริงๆครับวันนี้ครับมินิคอนเสิร์ตนะครับครั้งแรกนะครับในการรวมตัวของเราวันนี้มีความสุขนะครับที่เราได้เล่นดนตรีด้วยกันนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะได้เล่นต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ต่อหน้าแฟนคลับรวมถึงแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านด้วยที่ชมไลฟ์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงเราที่ทุกคนมาร่วมกันในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ทุกคนมาร่วมงานรวมถึงติดตามดูไลฟ์ เล่นดนตรีของเราในวันนี้ครับก่อนหน้านี้ผม ได้ดูงานของทางค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์มาพอสมควรนะครับกับศิลปินที่ได้ออกมาก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่ มีคุณภาพนะครับแล้วก็ศิลปินแต่ละท่านเนี่ยก็ เป็นศิลปินที่มีความสามารถนะครับแล้วก็โปรเจกต์ขอบคุณที่กลับมาผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้แฟนๆเพลงทุกคนเนี่ยที่โหยหาบรรยากาศในยุคเก่าๆเนี่ยได้กลับมาฟังเพลงในแบบที่ตัวเองคิดถึงเราคุยกันไว้2ปีครับคุยไว้2ปี
อย่างก่อนหน้านี้มีติดต่อเข้ามาเยอะไหม
เยอะมากครับเรื่องค่ายเพลงต่างๆแต่ว่าเราก็มาลงเอยที่นี่ครับอบอุ่นมากครับแฟนคลับมาเราทราบกันดีเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะฮะก็มีความจำเป็นที่จะต้องจำกัดเรื่องของคนที่เข้างานนะครับผมว่าถ้าในสถานการณ์ปกติผมว่าน่าจะมากันแน่นหนาแล้วก็มากกว่านี้อีกเยอะนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับต่อไปนะครับในสถานการณ์ปกติในอนาคตเนี่ยผมว่ายังมีโอกาสที่เราอาจจะจัด meeting หรือกิจกรรมดีๆให้แฟนคลับได้มาพบกับพวกเราในเร็วๆวันนี้อย่างที่เรียนไว้บนเวทีเมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ดูมิวสิกวิดีโอตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่เรา ตัดกันแรกๆนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งผมก็ เสียอาการแทบทุกครั้งอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้ ผมเป็นหนักมากหนึ่งคือว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ยได้ถูกคัดกรองแล้วก็ตัดในแบบที่เราว่ามันสมบูรณ์ที่สุดแล้วคาดหวังในงานชิ้นนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าการที่ผมได้ นำชีวิตออกมาจากเรือนจำได้มาเจอเพื่อน ได้มาเล่นดนตรี แล้วยิ่งได้นำเพลงที่ผมเขียนทั้งในออกมาเป็นตัวเพลงจริง ๆ แถมมีมิวสิกวิดีโอด้วยอีกเนี่ย มันคือเกินสิ่งที่ผมคาดคิดแล้วก็คาดหวังไปมากแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ